ตอนนั้นเนี่ยศัตรูของชาติคือเรื่องอุดมการณ์
ครับ
เรื่องคอมมิวนิสต์เรื่องอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน ความยากจนตอนนั้นถือว่าเป็นศัตรูของชาติด้วยหรือเปล่า
เป็นปัญหาของชาติ
อืม
เป็นปัญหาที่ ก่อให้เกิดจุดอ่อน ที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามสามารถใช้กำลังอำนาจของของชาติของเขาแสวงประโยชน์จากจุดอ่อนอันนี้ของเรา
อืม อ๋อมันไปพันกับเรื่องอุดมการณ์ได้
ไปพันกับอุดมการณ์ครับ
แล้วเรื่องความขัดแย้งของเพื่อนบ้านถือว่าตอนนั้นเป็น เป็นปัญหาของชาติหรือเป็นศัตรูของชาติด้วยหรือเปล่าจะเห็นได้ว่า ในช่วงนั้น เริ่มมีปัญหาเวียดนาม
เวียดนาม
สงครามเวียดนามในช่วงนั้น เริ่มมีปัญหาเขมรลาวและเราก็บอกว่าโดมิโนล้มตามลำดับ
ครับ
ตกลงเรื่องความขัดแย้งในประเทศเพื่อนบ้าน การเปลี่ยนลัทธิในประเทศเพื่อนเพื่อนบ้านอันนี้ถือว่าเป็นศัตรู หรือว่าศัตรูของชาติหรือว่าเป็นปัญหาหรือเปล่า
มันก่อภัยคุกคามแก่เรา
อืม
เพราะเขาเจตนาเขาต้องการปฏิวัติโลกให้เป็นคอมมิวนิสต์นะครับตามนโยบายของลัทธิคอมมิวนิสต์เขา
ครับ
อันนี้คือเราเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเรา ในในช่วงนั้น